Robux พิษน่ะมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆนี่นั่นละ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นี่ครับผมได้มาอยู่กับ map map หนึ่งครับฝีมือคนไทยอีกแล้วครับผมเรียกได้ว่านานๆทีนะครับจะมี map ดีๆฝีมือคนไทยออกมานะครับ map นี้นะครับมีชื่อว่า Project Curse หรือแบบโค้ดเอ่อ Curse นะครับถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง Closed Beta นะครับที่เปิดให้เรายูทูบเบอร์นะครับเข้ามาทดสอบลองเล่นดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีบั๊กอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับภายในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูระบบคร่าวๆสำหรับตัวเกมนะครับฝีมือคนไทยตัวนี้นะครับและ map นี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากอนิเมะเรื่องนะครับมหาเวทผนึกมารครับผมเรามาอ่านรายละเอียดนะครับสำหรับตัวเกมก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหาตัวเกมก่อนเลยละกันกดไปภาษาไปนะครับเราสามารถนะครับเข้าร่วมชุมชนเพื่อรับรหัสเพิ่มเติมเลยครับอ๋อน่าจะเป็นในส่วนของโค้ดหรือ Discord นะครับที่มีให้เรานะครับ อันนี้น่าจะเป็น Channel นะครับของผู้สร้างนะครับ แล้วในส่วนของตัวนี้ข้อมูลเกมนะครับ ระดับสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย เลยครับ สถิติสูงสุด เออระดับสูงสุด อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองเปลี่ยนดู โอเค level max นะครับ level นะครับ ค่า stack up ได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ level max อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม ในส่วนของตรงนี้บอสจะเกิดนะครับทุกๆยี่สิบ นาทีนะครับ การควบคุมกด R W นะครับ W สอง ครั้งจะ speed ในการวิ่งนะครับ แล้วกด Double Space Bar จะสามารถ Double Jump ได้เหรอ กด F ในการตั้งการนะครับ พัฒนาโดย C U เอ่อ Studio นะครับ หวังว่าคุณจะสนุกนะครับ เวอร์ชัน Closed Beta นะครับผม ต่อมานะครับ เราเลื่อนลงมาดูในส่วนของ Game Pass กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Game Pass มีอะไรบ้างครับ จะมีเพิ่มอ่าครึ่งนะครับ ครึ่งเยนนะครับ ก็คือทำให้เราได้เอ่อสกุลเงินในเกมนี้ง่ายมากขึ้นนะครับ ประสบการณ์คูณสองนะครับ ก็คือ อี พี คูณสองนั่นแหละ Private Server นะครับ ว้าว เดี๋ยวนี้ผมชอบมากเลยนะ ผมชอบเกมที่แบบว่ามี private server แบบส่วนตัวและเป็นถาวรนะครับ จริงอยู่ที่ราคาเนี่ยมันอาจจะฟังดูแพงนะครับ แต่ต้องย้ำว่านี่คือเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี ถาวรนะจ๊ะ พอเรากดเข้าสู่ตัวเกมมานะครับ ก็จะมีให้เราเลือก สาม อย่างด้วยกัน นั่นก็คือปุ่ม Play นะครับ กับ Private Server นะครับ หรือ Server วี ไอ พี นั่นเองครับผม Server วี ไอ พี สำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก็อยู่ในรูปแบบของ Game Pass นะครับ ที่เป็น Server วี ไอ พี ถาวรนั่นเองครับผม ด้านล่างสุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในคำว่า Clan นะครับ หรือการสุ่มเผ่าของเรานั่นเองนะครับ ก็จะมี rate การได้ประมาณนี้เลยครับผม โอ้เดี๋ยวนะ สุ่มครั้งหนึ่งต้องใช้เงินอยู่ที่ ห้าล้านเลยเลยครับห้าล้านเยนเลยเหรอโอ้โหเยอะมากนะครับสำหรับระบบการสุ่มของเกมนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเกิดว่าเราเนี่ยสุ่มได้แบบว่าของดีอยู่แล้วอ่ะสมมุติว่าผมได้ในส่วนของซาโทรุเนี่ยถ้าผมอ่านไม่ผิดนะสมมติว่าผมได้ของซาโทรุอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแค่แบบอยากลองสุ่มดูเล่นๆนะครับผมก็สามารถกด spin ตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบใจเนี่ยเราก็กด back ออกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยเราได้ของที่ถูกใจเราก็กด confirm อีกทีนึงนะครับคือการสุ่มเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเลยนะครับคือเราต้องกด confirm หรือยืนยันด้วยนะครับว่าคุณจะเอาสิ่งที่คุณสุ่มหรือเปล่าครับผมอันนี้ผมไม่น่าจะสุ่มนะครับขอเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับกด back กลับไปนะครับแล้วกด play กันเลย พอเพื่อนๆนะครับวาร์ปเข้าสู่ตัวเกมนะครับเราก็จะมาโผล่หน้าสถานีรถไฟแบบนี้เลยครับผมทางขวามือของเรานะครับเราก็จะเจอกับอาชีพนะครับเกี่ยวกับความงามนั่นเองครับผมนั่นก็คือบล็อกเกอร์ครับไม่ใช่แล้วแหละอันนั้นมัน beauty blogger เรามาดูในส่วนของหน้าต่าง ยู ไอ ก่อนเลยแล้วกันครับหน้าต่าง ยู ไอ นะครับทางซ้ายล่างสุดเนี่ยจะเป็นมือถือนะครับหรือการเปิดเมนูต่างๆขึ้นมานั่นเองครับผมเริ่มที่ดูแท่งกราฟตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันผมว่าน่าจะเป็นค่า stat อ่าใช่ครับเป็นค่า stat ด้วยนะครับซึ่งหน้าค่า stat นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสี่อย่างให้เราอัพด้วยกันนะครับเริ่มที่นะครับอย่างแรกเลยนั่นก็คือ physical นะครับนั่นก็คือพลังทางกายภาพนะครับอย่างที่สองก็คือ endurance อันนี้น่าจะคล้ายๆกับ defense นะครับหรือพลังป้องกันของเรานั่นเองนะครับถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับในส่วนตรงนี้ก็คือซอสนะครับหรือพลังดาบนั่นเองครับผมลงมาอีกนะครับด้านล่างสุดนะครับก็คือ Curse Energy นะครับหรือพลังของไสยเวทของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราเลเวลสองเนี่ยค่า point มันไม่เยอะขนาดนี้นะครับเงินก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วพอเราเข้าเกมมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้ในส่วนของไสยเวทด้วยนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมได้ทำการขอนะครับให้แอดมินนะครับเขาเสกของให้กับผมนะครับหรือเสก skill เนี่ยให้กับผมนะครับเพื่อใช้เฉพาะในการรีวิวครั้งนี้นะครับต้องขอย้ำว่าใช้เฉพาะการรีวิวเท่านั้นนะครับไม่ได้รวมว่าเอ้ยเข้ามาเนี่ยจะได้ไสยเวทของอาจารย์โกโจเลยนะครับหรือไม่ได้ค่า stat ค่า point แบบนี้ไม่ได้เงินแบบนี้นะครับใช้เฉพาะการรีวิวเท่านั้นนะงั้นอันนี้ผมจะลองอัพดูเลยแล้วกันนะครับผมจะอัพโอเคตรงนี้มีให้ตั้งหลักหน่วยด้วยครับงั้นผมจะเริ่มที่ไสยเวทจัดไปสี่ร้อยครับแล้วก็ดูในส่วนของเดี๋ยวนะผมอัพไปแล้วโอเคอ่ะมีความช้านิดนึงอันนี้ก็ในส่วนของพลังการป้องกันเหรอผมเอาสัก เอ่อสองร้อยแล้วกันนะครับสองร้อย สองร้อยนะครับอัพไปสองร้อยครับผมแล้วก็พลังกายภาพตรงนี้ผมจัดไปเลยที่อืมเดี๋ยวนะผมคิดไปผมคิดมาเราเอาอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับในส่วนของกายภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของซอสนะครับตรงนี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนอกจากเราอัพค่าแสงนะครับผมลืมอธิบายในส่วนของโปรไฟล์เลยจะมีชื่อตัวละครเรานะครับแล้วก็พลังไสยเวทที่เราใช้อยู่นะครับคือของอาจารย์โกโจนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเผ่านะครับไม่มีครับผม rank ไม่มีครับมีแต่เงินล้วนๆเลยนะครับเวลาเราจะกดปิดหน้าต่างนะครับให้กดคลิกตอนเปิดอีกทีหนึ่งตอนเปิดเราเปิดแบบนี้ใช่ไหมครับก็กดแบบนี้เพื่อปิดนะครับในส่วนของกระเป๋านะครับอันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยกระเป๋ายังว่างเปล่าอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้คือระบบ Party นะครับที่เราสามารถกด create ตรงนี้ได้หรอกดสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับตอนนี้ในเซิร์ฟผมไม่มีใครเลยนะ มารีวิวแบบเดียวๆเดียวดายนะครับเราสามารถกดคลิกเพื่อเลือกได้นะครับแล้วเขาก็จะมาอยู่ในปาร์ตี้เราแบบนี้นี่เองนะครับสามารถกดเตะได้อู้กดเตะได้ด้วยนะครับเผื่อเราเจอคนที่แบบถ่วงปาร์ตี้นะครับอันนี้ผมก็จะเอาทิ้งไว้แบบนี้แล้วกันนะยังไม่ออกจากปาร์ตี้นะครับกดปิดไปแบบนี้นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับในส่วนของ low graphic ได้นะครับแล้วก็ปิดเพลงได้ครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่โค้ดด้วยนะครับผมอันนี้ก็ปิดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับอะไรเมลเลยครับ no quest อ๋อเดี๋ยวนะอย่าบอกนะครับว่าถ้าเกิดเรารับ quest quest จะขึ้นตรงนี้เหรอเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวปิดไปก่อนแล้วกันนะทีนี้ก็จะเหลือสองอย่างนะครับในหน้าต่าง ยู ไอ ก็คือหลอดสีเขียวนะครับอันนี้น่าจะเป็นเลือดแน่นอนนะครับหลอดสีฟ้าก็คือจะเป็นจักระนะครับหรือมานาของเรานั่นเองครับผมงั้นเรามาดูในส่วนของการต่อสู้กันบ้างนะครับกดเลขหนึ่งแบบนี้นะครับคือการตั้งการ์ดสู้ทั่วไปโอเคนี่คือการ combat ทั่วไปนะครับคือการเตะต่อยนะครับถ้าเกิดเราเลือกเลขสองแบบนี้แหละคือโอ้นี่คือพลังของไสยเวทนะครับเดี๋ยวผมจะลองกับบอลพวกนี้เนื่องจากตัวเกมนี้นะครับมีระบบการตั้งการ์ดด้วยนะเพื่อนๆคือถ้าเกิดเราต่อยอยู่นะเห็นไหมไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะตั้งการ์ดแป๊บนึงโอเคผมต้องเลือกอันหนึ่งอ่านี่คือการต่อยแบบนี้นะครับต่อยไปนะครับแล้วมันจะตั้งการ์ดเมื่อกี้มีจังหวะการเกาะแตกด้วยนะครับแสดงว่าถ้าเกิดหลอดสีส้มนี้หมดนะครับเกาะก็คือแตกใช่ไหมต่อยไปอุ้ยแรงมากสองทีเกาะแตกอีกทีหนึ่งแตกครับแตกเลยเป็นปุ๋ยเราสามารถกด F เพื่อตั้งการ์ดได้นะครับแบบที่ตัวเกมเขียนไว้เลยนะครับกด W สองครั้งเพื่อวิ่งเดี๋ยวนะ W สองครั้งวิ่งวิ่งโอเควิ่งแบบนี้นะครับกด Space Bar เพื่อกระโดดโอเคเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับกดสองทีเพื่อ double jump เลยครับหรือการเอ่อตีลังกาแบบนี้นี่เองครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าระบบรับ quest มันจะอยู่ทางซ้ายนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับทางซ้ายนี้น่าจะมีจุดรับ quest สำหรับเลเวลหนึ่งอ่านี่ไงผมเจออาจารย์โกโจเลยครับนี่นะครับนี่คือตัวละครที่เราต้องมาฟาร์มเริ่มต้นนะครับเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับถึงยี่สิบเลยเหรอถือว่าเยอะพอสมควรนะกดรับ quest ไปนะครับคุยกับอาจารย์โกโจโอ้เขามีการทักทายเราด้วยชื่อของเราด้วยนะครับกดรับ quest ไปครับผม quest ก็จะขึ้น หน้าต่างตรงไหนโอเคทางซ้ายนี่นะครับเราต้องกำจัดพวกนี้เหรอหกตัวใช่ไหมชื่อโอเคถูกต้องนะครับกดปิดขึ้นไปก่อนนะครับแล้วผมจะใช้พลังไสยเวทนะครับของอาจารย์โกโจนะครับที่จริงอันนี้ผมต้องขอสารภาพตรงๆว่าผมเอ่อไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้แบบจริงจังนะครับเพราะงั้นผมอาจจะพูดชื่อท่าของอาจารย์โกโจไม่ถูกนะครับโอเคพลังไสยเวทของอาจารย์โกโจก็จะเป็นแบบนี้นะครับอือหือสุดยอดมากเลยครับคือการเดี๋ยวนะอันนี้คือไสยเวทเอ่อ blue เหรออันนี้คือ red เลยครับเมื่อกี้เราดูในส่วนของ blue ไปแล้วทีนี้เราดูในส่วนของ red บ้างนะครับพลังของ red นะครับจะเป็นการผลักคู่ต่อสู้ออกไปโอ้เดี๋ยวนะแสดงว่า blue คือการดูดถูกไหม blue คือการดูดนะครับ red คือการผลักนะครับผมในส่วนของ skill C เราลองกดดูนะครับ skill C นะครับ skill C C เอ้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนของ skill C เนี่ยมันใช้ทำอะไรได้นะเพื่อนๆกดดูดูเหมือนไม่ได้เลยฮะแล้วถ้าเราในส่วนของ skill V นะครับ skill V โอ้เดี๋ยว skill V กดค้างได้แล้วก็กดปล่อยได้นะครับคือการเรียกนะครับพลังไสยเวททั้งสีน้ำเงินนะครับกับสีแดงมารวมกันเป็นสีม่วงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคือการรวมสีแดงกับสีน้ำเงินออกมาเป็นสีม่วงนะครับเป็นพลังการโจมตีที่รุนแรงนะครับพอเพื่อนๆนะครับทำ quest เสร็จนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยต้องทำการส่ง quest กันด้วยนะครับการส่ง quest ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษนะครับกว่าเกมอื่นๆเลยคือเรารับจากตัวอาจารย์โกโจใช่ไหมครับไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยต้องไปคุยกับพี่แกอีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับผมเราสามารถนะครับกดตรงมือถือนะครับแล้วก็มาที่เมลของเราได้เลยนะครับเวลาจะกดส่ง quest นะครับสามารถกดที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อทำการส่ง quest นะครับกดคลิกเข้าไปแบบนี้ก็จะเขียนว่า no quest นะครับ quest ปลดล็อกแล้วนะครับได้รับ อี เอ็กซ์ พี เท่านี้ได้เงินเท่านี้เลยนะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของสะพานนะครับโอเคแล้วก็มีกรวยนะครับกรวยตั้งอยู่นะครับเอาดูนะดูเหมือนจะเป็นช่องพิเศษเราเข้าไม่ได้เหรออ่าเข้าได้นะครับเข้าได้โอเคนะครับตรงนี้มันจะกระโดดออกไม่ได้ครับน่าจะมีกระจกใสอยู่ไม่มีหรอกมันโดดได้บ้าในส่วนของตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดฟาร์มนะครับในระดับ rank สามนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด rank ยิ่งน้อยเนี่ยน่าจะหมายถึงความยากที่มากขึ้นหรือเปล่าครับโอเคน่าจะใช่อันนี้คือรับได้ตอนเลเวลยี่สิบนะครับถึงห้าสิบนะครับแสดงว่า rank เนี่ยยิ่งน้อยนะครับคือยิ่งโหดนะครับไม่งงนะคือเออนั่นแหละครับ rank ยิ่งน้อยคือยิ่งโหดแม่สุดท้ายเราเดินไปไกลนะครับเรา reset กลับมาที่เดิมนะครับตรงจุดเริ่มต้นของเรานี่เองนะครับจะมีจุดที่ให้เราเนี่ยสุ่มพลังไสยเวทด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะครับเผื่อใครไปไม่ถูกนะครับผมเองก็เพิ่งรู้มานะครับว่ามันเข้ายังไงนะเพื่อนมันสามารถเข้าได้ที่ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวซ้ายมาแบบนี้นะครับเราจะเจอทางลับให้เราเข้าไปอยู่นะครับผมนี่จะเป็นจุดสุ่มตรงนี้เลยที่เราสามารถคุยได้หรือสุ่มได้นะครับเราก็เดี๋ยวนะ <laughs> ผมบางทีกดวิ่งไม่ติดเลยอ่านะครับวิ่งติดแล้วกดเปิดไหมครับนี่จะเป็นการสุ่มต่างๆเลยนะครับที่เราสุ่มได้เนี่ยก็จะมีการออกประมาณนี้เลยนะครับของโกโจนี่คือเดี๋ยวนะของอาจารย์โกโจคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับโอ้โหแล้วเรียกได้ว่าหายากมากครับอันนี้ผมไม่สุ่มเลยแล้วกันเพราะว่าน่าจะได้ของดีอยู่แล้วอีอีถัดจากจุดสุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยก็มองข้ามไปนะครับนี่จะเป็นในส่วนของรถไฟนะครับเราลองเข้าไปดูสิเพื่อนๆรถไฟตัวนี้ไปได้หรือเปล่านะครับกดคุยกับพี่แกไปโอ้เดี๋ยวนะอันนี้พิเศษไม่ได้กดคลิกนะครับอันนี้ต้องกดตัว E นะครับกดตัว E นะครับแล้วถามว่าเออเดี๋ยวนะไปเมืองเลยครับโอเคไปครับไปแน่นอนครับมาแล้วมาแล้วว้าวนี่คือเดี๋ยวนะที่เราวาร์ปมาเออเดี๋ยวนะมันคือดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลสำหรับการรีวิวนะครับ map Project Curse นะครับหรือ map ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากมหาเวทผนึกมารนะครับฝีมือคนไทยนะครับยังไงก็อย่าลืมรอดูกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการนะครับหรือเปิดให้เล่นๆเนี่ยเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ